ทำไมงาน Tech Conference ถึงเป็นอีเวนท์ที่หลายคนต้องมาทุกปี ไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ ปกติมาร่วมงาน Tech Conference แบบนี้บ่อยไหมคะ
เอาจริงไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับผม Techtopia น่าเป็นงานเดียวที่ผมมาเลย
บ่อยเหมือนกันครับ ปีหนึ่งก็น่าจะมีสัก 5 ครั้งนะครับ เป็นไปได้
อาจจะปีละครั้งสองครั้งอะไรประมาณนี้ครับผม
ผมมาบ่อยครับ เท่าที่มีก็ส่วนใหญ่จะเข้า
เพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรกเลยครับ
ก็บ่อยอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกจากคอนเทนต์ที่เราสนใจ เราจะได้อัปเดตข้อมูลใหม่ๆด้วย
บ่อยอยู่ค่ะ ปีละน่าจะ 5 ขึ้นค่ะ
ไม่บ่อยมากค่ะประมาณ 2-3
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
แล้วทำไมถึงชอบมางาน Tech Conference คะ
ก็ด้วยเราทำงานสาย tech เนาะ ปัจจุบันอะ up จากคนที่แบบเป็น low tech มากๆเนี่ยมาเป็นคนสาย tech แล้วก็ทำงานใน part ที่เป็นเหมือนดีไซเนอร์สาย tech ด้วยอย่างเงี้ยทำให้เรา up ความรู้ขึ้นมาได้เยอะมากๆเลย
Techtopia ตั้งแต่ปีที่แล้วทอยชอบ session อาจารย์แอนดรูมากเลยครับผมเมื่อเช้าผมก็เลยมานั่งฟังแกพูดอีกครั้งหนึ่งก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้ความรู้เยอะมาก
ก็มาเดินดูมาเจอคนเนี่ยครับว่ามันมีอะไรอัปเดตไหมคุยกับคนที่อยู่ในวงการนะว่าวันนี้เราล้าหลังไปไหมมี tech อะไรที่เราควร adopt แล้วยังไม่ได้ adopt ไหมนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาฟัง session ต่างๆครับหรือไม่ก็มาดูพวกงาน showcase
ชอบที่มาแล้วได้ไอเดียใหม่ๆ ได้มีสิ่งที่ทำมากขึ้น
มาได้เปิดโลกครับ เหมือนได้รู้จักนวัตกรรมใหม่ๆเนาะ
ได้มาแบบ explore ความรู้ใหม่ๆ จากหลายๆ คนหลาย ๆ บริษัท
ได้แบบเปิดมุมมองต่างๆ เพราะแต่ละคนก็จะมีแบบแนวคิดที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี
เพราะว่าอยากมาหาประสบการณ์ข้างนอกเพิ่มเติม
ได้เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะ
นอกจากความรู้เนี่ยได้อะไรกลับไปบ้างคะ
น่าจะเป็นเรื่องของ network ครับ ก็ได้เจอคนได้คุยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ intimacy กันมากขึ้น
นอกเหนือจากพวกบูธอะไรอย่างนี้แล้วก็จะได้พวกของรางวัลอะไรต่างๆ ตามบูธอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
น่าจะเป็นความสนุกนะครับนะตอนนี้มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามา
คิดว่าได้ไอเดียไปต่อยอดในการทำงานมากขึ้น
ส่วนหนึ่งก็ได้เพื่อนด้วย ไม่ว่าจะเป็นสายงานเดียวกัน หรือว่าจะเป็นแบบต่างสายงานอะไรเงี้ย เราก็ได้เหมือนเป็นร่วม join ใน community นั้น ก็เป็นสังคมใหม่ ๆ ที่น่ารัก
ได้ประสบการณ์แล้วค่ะ แล้วก็แบบได้รู้จักบางคนที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
knowledge มี connection แล้วก็พี่ๆในวงการ tech ท่านอื่นๆ
ได้ connection เพื่อที่จะแบบโอกาสในการทำงานในอนาคต
ได้เห็นมุมมองอนาคตของเราค่ะ ว่าได้มีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ได้เจอแบบว่าเพื่อนๆนักเรียนรวมถึงแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆที่อยู่ในวงการเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันนะครับผมซึ่งเพราะว่าเนี่ยเป็น session ที่ดีมากเลย แล้วก็ได้สร้างแรงบันดาลใจได้เห็นอนาคตว่าเทรนด์อนาคตจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่านี่คือสิ่งดีๆที่ Techtopia มอบให้นะผม
ใครชอบมางาน Tech Conference แบบนี้เหมือนกัน คอมเมนต์มาแชร์ความรู้สึกหน่อยนะ ว่าชอบเพราะอะไร